เอ่อปกติอันนี้มันจะเป็นคอร์สเหมือนคอร์สระยะสั้นเฝ้าไข้ ครับ คือเรียนว่าโอเคไปเท่าเฝ้าไข้ไปทำอะไรบ้าง ความรู้ที่ต้องใช้ในการไปมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ เอ่อแค่ประมาณสิบ สิบชั่วโมงสั้นๆครับ แต่เนื้อหาจะแน่นมากเพราะทุกอย่างมันรวมกันอยู่ <laughs> ภายใน สิบหก ชั่วโมงนี้นะครับ ปกติคอร์สเนี่ยปกติก็จะอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ถ้าถ้าเราเห็นเนาะของที่หนึ่งของอุดรก็มีเหมือนกัน สามพันเก้าร้อย นะครับ จาก สี่พันห้าร้อย อย่างเงี้ยครับ
วันนี้เหลือร้อยเก้าเก้า
แต่วันนี้วันนี้ฟรี <laughs> วันนี้ฟรีแถมเลี้ยงข้าวกลางวันอีกอะไรโอ้โหสุดยอดมากเลยใจป้ำมากเลย
สุดยอดมากเลย
พี เอส Care
พี่น้อยนึ่งข้าวกับห่อปิ้งไก่มาอยู่
เอออันนี้ปิ้งไก่มาเองด้วยนะครับ
คุกกี้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
ใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีพักเที่ยงอยู่ครับ
ไม่มีเวลากินเลย
นะครับ ก็ ก็เลยเป็นชื่อคอร์สเรียนเฝ้าไข้ฟรีกับ พี เอส Care ครับวันนี้วันแรกเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ จะจบประมาณสักห้าโมงเย็น <laughs> แต่ว่าเนื้อหาแน่นมากเหมือนที่เราคุยกันวันนั้นนะพี่น้อยเนื้อหาสั้นๆ แต่ว่าแบบ ก็ยังแบบ สามสี่ ชั่วโมงเนี้ยครับ นะครับ เรียกว่าจะบีบ ดัน คอร์สจากแบบ สองสาม เดือนให้อยู่ภายในสองวัน <laughs> เพราะฉะนั้นตัวเลขอาจจะจำไม่ได้แต่ว่า ค่อยไปทบทวนทีหลังอีกก็ได้ครับ วันนี้ก็จะคุยเรื่องของหนึ่งก็ตอนแรกก็จะแนะนำตัวรู้จักกันก่อน orientation แนะนำอาคารสถานที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นพูดเรื่องถึงเรื่องของกฎหมาย ใช่ครับกฎหมาย เพราะว่า ทุกวันนี้กฎหมายก็เริ่มมีความสำคัญมากขึ้น เพราะว่าการดูแลผู้สูงอายุนี่เป็นที่นิยม ใครที่ไม่อยากตกงาน ไม่อยากอยากมีอาชีพแบบระยะยาวนะครับ เทรนเนี้ยประมาณสักสิบยี่สิบปีเนี่ยไม่ตกแน่นอนสำหรับเทรนผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่า เราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าผู้สูงอายุมันมากขึ้นใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องกฎหมาย
พี่ปอนเบิ่งดิ่งไฟ
เราจะมาทำงานยังไงให้มันถูกกฎหมายด้วย แล้วก็ได้เงินด้วยนะครับ
เป็น
รวมไปถึงว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงเวลาไปดูแลเคสเนี่ย
เฝ้าไข้แม่นบ่
ไม่ให้เกิดการฟ้องร้อง ไม่ให้เกิดการ
คือเพจแท้ซั้น
แจ้งความดำเนินคดีกันอะไรเงี้ยครับเราคงไม่อยากเกิดแน่นอนใช่ไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันนะครับ หลังจากจบคุยเรื่องกฎหมายจะสุดใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เราดูแลซอกมือซอกนิ้วยังไงอะไรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็จะไปเรื่องของการสวนถ่ายสวนฉี่นะครับ เป็นการบีบไม่ได้เรียนแต่ฉันมีประสบการณ์มา พอสมควรแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาให้เห็นภาพรวมตรงนี้กันนะครับ สวนฉี่สวนถ่าย
อันนี้มันคือเริ่มไลฟ์แล้วแม่นบ่
แล้วก็จะเป็นพักเที่ยงนะครับจบที่จบอาหารกลางวันด้วยสวนถ่าย <laughs> แล้วก็พักเที่ยง <laughs> นะครับ
เริ่ม
ค่ะสวัสดีค่ะ
มันอยู่ในซองอยู่ตา
เสร็จปุ๊บช่วงบ่ายเราก็จะไปที่กา
จ้า
ปากกามีไหม
แมลงสัตว์กัดต่อยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นยาประจำบ้านที่เราใช้นะครับเราจะมีกล่องยามาให้ดูว่า เวลาเราไปที่บ้านเนี่ยครับเราสามารถใช้ยาสามัญประจำบ้านตัวไหนได้บ้างและรักษาอะไรบ้าง เวลาที่เราไปบ้านคนไข้นะครับมันก็จะทำให้เรา ใช้ยาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
เฮ็ดบ่เป็น
แม้แต่พาราอย่างเงี้ยครับ
ได้ไปแล้วอันนี้คืออันใด
พาราบางคนก็
ที่เฝ้าไข้ล่ะ
กินเลยหนึ่งเม็ดสองเม็ดอ่า พอถามย้อนกลับว่าทำไมถึงให้หนึ่งเม็ดทำไมให้สองเม็ดก็
อันนี้นะ อันนี้บ่ เออ
ยังตอบไม่ถูกอย่างเงี้ยนะครับอ่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับเออทำไมคนนี้ต้องให้หนึ่งทำไมไม่ได้สองมันมีมีหลักการของมันอยู่นะครับเราจะได้เอาไปนำไปใช้ได้เลยนะครับ
มันไหลแล้วเด้นะ อันนี้ไหลแล้วก็เลย
พวกการพลัดตกหกล้มอ่าผู้สูงอายุอย่างเงี้ยครับเวลาเกิดอุบัติเหตุพลัดตกหกล้มเนี่ยเราจะมีวิธีการช่วยเหลือยังไงนะครับประเมินอาการยังไงหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อย นะครับมีแผลเกิดขึ้นเราจะดูแลผู้สูงอายุยังไงนะครับก็จะง่ายๆเป็นวันนี้จะไม่ทฤษฎีเยอะจะเป็นการเล่าให้ฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัติเลยนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็จะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการบริหารยา นะครับการบริหารยาเนี่ย โอ้ก็เยอะมากเลยนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเจอแต่ยากินนะครับยากินอันนี้เราจะพูดไปหมดเลยยากินยาฉีดเพราะว่าบางทีเราต้องฉีดอินซูลินด้วยใช่ไหมครับ บางคนอาจจะเคยฉีดบางคนไม่เคยก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็จะมา คุยภาพรวมให้ฟังให้เห็นภาพพอไปฝึกในภาคทฤษฎีไอเรียนภาคเรียนภาคทฤษฎีเสร็จปุ๊บไปฝึกภาคปฏิบัติเราก็จะอ๋อมันฉีดอย่างนี้จำหลักการคร่าวๆอ๋อคุณประสานเคยเล่าให้ฟังอยู่ ที่พอคิดคิดภาพออกอะไรเงี้ยครับหรือว่าบางคนไปเฝ้ามันจะมียาหยอดตา ยาสวนยาเหน็บยาสอดยาแปะก็มีใช่ไหมครับยาแปะ ยาแปะผิวหนังเพื่อคลายความปวดอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเนี่ยยาหยอดหูหยอดตาหยอดจมูกอ๋อยาพ่นอีกโอ้บริแต่ละตัวบริหารยายังไงนะครับอันนี้ก็จะเล่าให้ฟัง เสร็จปุ๊บก็จะไปที่เรื่องการให้ออกซิเจนนะครับ ก็จะแบบไม่พูดเยอะเลยจะเอาแบบที่ต้องไปเจออยู่ที่บ้านเลยว่ามีกี่แบบมีหนวดกุ้งมีหน้ากากมีอะไรเงี้ยนะครับทั้งแบบแท้งแล้วก็แบบที่เป็นเครื่องผลิตนะครับเอาแบบ เรียนจบแล้วโอ้รู้เรื่องใช้เป็นเลยอย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บสุดท้ายวันนี้เราก็จะจบด้วยหัวข้อของการวัดสัญญาณชีพนะครับซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับการเฝ้าไข้เหมือนกัน ครับเพราะว่าการวัดสัญญาณชีพนี่ บางคนก็เรียนมาแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ <laughs> เพราะมีตัวเลขที่จำค่อนข้างเยอะมากนะครับว่าเราก็จะจบที่การวัดสัญญาณชีพนะครับวันสำหรับวันนี้นะครับ แน่นไหมครับตารางแน่นใช่ไหมครับแน่นละเอียด
แน่นเอียดใช่ ไม่มีช่องว่างเลย
และ แล้วก็จะละเอียดมากผมบอกเลยว่าถ้าใครมาฝึกที่นี่หรือมาเรียนที่นี่นะครับผมจะละเอียดมากเลยนะครับ อย่างเช่นแบบว่าถ้าไข้ปุ๊บเนี่ยไข้ปกติเท่าไหร่ครับอุณหภูมิอย่างเงี้ย
สามสิบหก
สามสิบหกจุดห้าถึงสามสิบเจ็ดจุดสี่
อ่าต้องต้องเป๊ะอย่างนี้เลย นะครับถ้าถ้าต่ำกว่า สามสิบหกจุดห้า เรียกว่าอะไรครับ
มีมีใคร
ต่ำกว่าสามสิบหกจุดห้า
ไม่
มีไข้หรือไม่มีไข้
ไม่ดีไม่ดีแล้วคนคนคนสูงอายุไม่ดีแล้วใช่ไหม
ได้แล้วบ่ ได้บ่
นี่เห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่เราก็จะมาเรียนฝ่ายกัน ถ้ามากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปแล้วครับ อย่างเงี้ย
ดีขึ้นเริ่มมี
อ๋อ แล้วเราจะ
มีไข้ มีไข้เกิดจากอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็ไป
เราต้องไลฟ์
นะครับ
ไลฟ์ในเพจอีกบ่
อันนี้ก็คือแบบ
เราแชร์เพจไปเลย
สรุปของวันนี้สำหรับพรุ่งนี้ก็จะไปเรื่องของการ
เราไลฟ์สองเครื่อง
ให้อาหารทางสายยาง
เนาะ
เราไลฟ์เครื่องเดียว
นะครับ การ
อันหนึ่งบันทึก
นั่นเนาะ
ดูดเสมหะ
วิดีโอจั่งใดบ่แม่นบ่
นะครับ แล้วไปที่
อันนี้บ่เครื่องนี้บ่
การทำแผลคอ
อืม
อือโอเคค่ะ
ก็คือเอาแต่หัวข้อที่ไปใช้จริงเลยใช่ไหมครับเหมือนพี่นาเคยเห็นเคสที่ไปดูแลเคสเจาะคอแล้ว แต่ว่าบางทีส่วนใหญ่ที่ไปตามบ้านเราก็จะแบบเขาว่าทำยังไงเราก็ทำตามอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเอาเออ เขาเรียกว่าทฤษฎีเข้าไปด้วยว่าที่ถูกต้องเราทำยังไงดีนะครับ ทำแผลคอหรือว่าการต้มล้างคอ ล้างต้มคอนะครับ อันนี้อันนี้เกริ่นในพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เป็น แนวทางการป้องกันการพลัดตกหกล้ม แนวทางการป้องกันการติดเชื้อ แล้วก็แนวทางการป้องกันการเกิดแผลกดทับ นะครับสามแนวทางหลักๆแค่นี้ก็หัวบวมแล้วนะครับ แล้วก็ก็จะเป็นพักเที่ยงครับพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะช่วงบ่ายก็จะเป็นพวกโรคที่พบบ่อยนะครับเบาหวานความดันไขมันหัวใจเราดูแลยังไงดี
สั่งสิบห้าที่นะ ห้าเหรอ รวมพนักงานเราด้วย หนึ่งสอง
นะครับเอา point สำคัญสำคัญของแต่ละโรคนะครับ ที่จะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ ก็จะมี อาจารย์พยาบาลอาจารย์พยาบาลนะโรงเรียนบริบาลมาด้วยพรุ่งนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีใบและอยากแบบได้ใบแล้วฝึกอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีมีให้นะครับ แล้วก็ การดูแลตนเองและก็เตรียมตัวเองของผู้ดูแลนะครับ ว่าเราต้องเตรียมตัวเองยังไงบ้างทั้งด้านร่างกาย เตรียมตัวยังไงดี ไปไม่ได้หลับได้นอนเลยทำยังไงดีอย่างนี้นะครับการเตรียมด้านจิตใจเป็นยังไงบ้าง
ตายคุณตาย หัวละห้าสิบบาทนะจ๊ะ
ไปแล้วเกิดปัญหาทำยังไงบ้างนะครับ
ค่าค่าเหรอ
อ๋อ
การเตรียมตัวด้านของความรู้นะครับ
โอเคสิบห้าที่
โลกนี้ต้องเตรียมรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ
เขียนมาเลย
การเตรียมเรื่องเอกสารนะครับ
ถ้างั้นจะเสนอเมนูได้ไหมเครื่องยูทูบ
ยาประจำตัวของผู้ดูแล นะครับ
กองกลางไม่
<laughs> เพราะบางคนเข้าไปส่วนใหญ่ก็สี่สิบห้าสิบนะครับ
จ่ายเท่าไหร่แล้วที่แจก
ไปดูแลก็จะมาคุยว่าเออยาที่ต้องใช้ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ
น้ำน้ำน้ำผลไม้
รวมถึงเวลาถ้าเกิดไปดูแลแล้วมีปัญหาในการดูแลเคสนะครับ
ไม่พี่สั่ง
เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับ
พี่แล้วทำไมสั่ง ตัวนี้มาไม่ทันร้อย
และพรุ่งนี้ถ้าทันเวลานะครับ ก็จะมีคอร์ส บี แอล เอส นะครับ ระยะสั้นก็คือ Basic Life Support คือการ
ก๋วยเตี๋ยวซื้อซื้อมาต่างหาก
ซี พี อาร์ ช่วยหัวใจอันนี้ก็
ไปผัด แช่
คือส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้ใช้ <laughs> แต่ว่ามันก็ห้ามไม่ได้ เพราะว่าบางทีไปแล้วเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์ใช่ไหมครับเกิดการหัวใจหยุดเต้นปุ๊บเนี่ย
คุณต่ายเป็นกะทินะ
เราจะมีวิธีการช่วย
แล้วก็ถ้วยชามเรา
ประเมินยังไง
ให้ทานข้างล่างเลยเนาะ
ช่วยเหลือยังไงแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นยังไง
เนาะ ขนมกินลงทานข้างล่างเลยเนาะ
ก็จะประมาณนี้นะครับสองวัน
ไม่เสร็จจาก ออกมา
<laughs> แน่นเอียด เลยนะครับโอเค น้องไก่ได้หรือยังครับวิดีโอทางบ้าน
เดี๋ยว แชร์แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องต้นขอขอเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปของเราได้ไหมครับนะครับเข้าเพจตอนนี้น้องไก่ไลฟ์อยู่เพจไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อยู่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ พี เอส Care ค่ะ
น่าจะเป็น
เข้าไป Facebook นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าเพจเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะน้องต่าย
ใช่ค่ะ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
หรือว่าเฝ้าไข้ มีสองที่บอก
ที่เดียวค่ะ
อ๋อที่เดียวนะโอเค
ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มี จ้าตัวนี้เลยค่ะ
ขึ้นไหม
มีใครยังหาไม่เจอไหมครับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิง พี เอส Care คือที่นี่นะครับ
เราไปกดตรงใจใช่ไหม
ใช่ค่ะดู แล้วก็แชร์ แชร์ตรงนี้ได้เลย
แชร์แชร์แชร์โหลดแชร์ไม่ค่อยเป็น
เนี่ยแชร์ออกแล้วน้องจ้า
เออ เออ
แชร์ไปเลยค่ะ
แชร์แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
ค่อนเตรียมอุปกรณ์สวนถ่ายกับ ไม่ที่ไหนนะช่วงประมาณ
เป็นอันนี้
เที่ยง สิบสิบเอ็ดโมงนี่แหละ อยู่ในสันนี่แหละนะ
พี่ประธานอันนี้เป็นไลฟ์วิดีโอ
ได้ครับ
มี Wi-Fi
นี่ค่ะ
ก็ถาม
เจอไหมครับ
อันไหนไม่เห็น อันนี้อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ
ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงค่ะ
กลุ่มไลน์เรียนเฝ้าไข้กับ พี เอส Care ค่ะกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ กดลิงก์ที่เพจ
เห็นเนาะ ได้ไหมนะโอเค
อยู่ในกลุ่มไลน์เรียนเฝ้าไข้กับ
อยู่ในกลุ่มไลน์
พี เอส Care นะคะ แต่หนูส่งลิงก์เข้าไปแล้ว เป็น
ครับ
เป็นลิงก์ของ
กดไลค์กดแชร์
มีพี่น้อยมีไหม
แชร์หน้า แชร์หน้าเพจแชร์ลงกลุ่ม
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อยเดี๋ยวของหนู เราจะส่งให้ส่วนตัว แต่ไม่ฟัง มีใครยังเข้าไม่ได้ไหมคะ
ต้องถ่ายเสียบชาร์จแบตไปเครื่องไลฟ์ไว้หน่อยนะ
เอา เข้าแบบให้พี่เอาเข้าในเครื่องพี่ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวค่อย
พี่ของเราก็ต้องแม่แล้วเนาะทั้งหลักแสดง
ค่ะ
น้องอะไรนะที่อยู่
ป้อนค่ะ
อ๋อ
ขึ้นว่าอะไรต่อคะ ใช่ อ๋อต้องนั่นใจอยู่โอเคเป็นยัง ขึ้นขึ้นอัตโนมัติไหม เพราะเพราะพี่นิกได้กดเข้าไปแล้ว อ๋อ อืม
เรียบร้อยไหมครับ โอเค โอเคระหว่างนี้เราก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกๆท่านก่อนนะครับสวัสดีและก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง พี เอส Care นะครับคือที่นี่นะครับก็ผมประสานจันอ่อนนะครับเป็นพยาบาลวิชาชีพ นะครับก็ มีประสบการณ์การดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ก่อนหน้าที่ทำงานอยู่ที่ตึกศัลยกรรมประสาท แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนไข้ติดเตียงและเจาะคอ นะครับก็เลยจะ มีเทคนิคมีอะไรก็จะมาแชร์กันในวันนี้ในการดูแลคนไข้ติดเตียงนะครับแล้วก็ อยู่ ไอ ซี ยู นะครับโรคหัวใจนะครับมาเจ็ดปีนะครับรวมทำงานก็ประมาณสิบปีนะครับเกี่ยวกับส่วนใหญ่ก็เป็นคนไข้หนักทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อยู่ใน field ของเอกชนนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาแชร์ว่าการดูแลแบบรัฐกับการดูแลแบบเอกชนเนี่ยที่มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเพราะส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าเวลาเราไปดูแลที่บ้านเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเอกชนเพราะส่วนใหญ่คนที่มาจ้างไปดูแลเนี่ยคือคนที่มีฐานะระดับหนึ่ง นะครับที่มีกำลังมาจ้างเพราะฉะนั้นเราจะไปดูแลยังไงให้ให้เกิดความพึงพอใจนะครับเขาจะดูตั้งแต่อะไรบ้างอะไรนี้นะครับนะครับก็ ประกอบกิจการอยู่สองอย่างนะครับ พี เอส เนี่ยนะครับก็คือ Patient Safety หรือประสานก็ได้นะครับ Care นะครับ ก่อนหน้านี้เริ่มต้นจากที่เราเป็นพยาบาลแล้วก็ไปดูแลตามบ้านนะครับไป ช่วยอาบน้ำไปช่วยเช็ดตัวนะครับหรือไปเฝ้าไข้รับจ้างตามบ้านเขาก็ชอบในการดูแลแบบแบบนี้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยอยากจะถ่ายทอดว่าการดูแลแบบนี้ที่ดีๆอย่างเงี้ยครับการบุคลิกภาพนะครับหรือว่าการสื่อสารหรือว่าการทำทักษะต่างๆเนี่ยเราจะถ่ายทอดให้กับทีมงานที่เข้ามา ดูแลได้ยังไงให้เกิดความพอใจนะครับก็เลยตั้งมาเป็นทีมเฝ้าไข้อุดรธานีครับก่อนหน้านี้นะครับก็ตอนนี้ขยายไปหลายจังหวัดนะครับ